ครับทุกคนวันนี้เดี๋ยวก็จะพาไปเที่ยว1วันกับเดี่ยวนะครับ เพราะว่า วันนี้เป็นวันหยุดของเดี่ยวนั่นเองนะครับ ไม่ได้ไปทำงานนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา4 โมงจะ5 โมงเย็นแล้วขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปรอใต้สะพานลอยนะครับ เพื่อที่จะไปรอรถไปโคราชกันนะครับ ตอนนี้เราก็ จอดรถ ไว้ใต้สะพานลอยนะครับ ส่วนเราก็ มารอรถกัน เพื่อที่จะไปโคราชนะครับดูดิ รถเยอะมากเลย เราพาไปเที่ยวตอนเย็นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะพาไปเดินตลาดเซฟวันนะครับ ก็เป็นแลนด์มาร์คของโคราชเรานะครับ คือถ้ามาที่โคราชแล้วไม่มาที่ตลาดเซฟวันก็ถือว่ามาไม่ถึงอีกแล้วว่าสั้น <laughs> ยังไงเดี๋ยวรอรถก่อนนะครับ เราไปเจอกันเนาะ รอรถนานมากครับทุกคนผ่านมาก็คือจะ5 โมงเย็นแล้วนะครับ ทุกคนอีกแค่5 นาทีก็5 โมงเย็นแล้วรถจะไม่มาเลยรถไปไหนหมด รอต่อไปนะครับ เนี่ยคือ แดดออกแล้วนะครับ ก็คือ ตะวันจะตกอยู่แล้วรถจะไม่มาเลย โอ้ my god คนรถมาแล้วครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นรถแล้วนะครับ ทุกคน กว่าจะได้ขึ้นรถ5 โมงกว่านะ เอาไว้เจอกันที่โคราชนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่เทอร์มินอลนะครับ แต่ว่าดูดิ สวยไหมเฮ้ยเดี๋ยวถ่ายใกล้ไงแต่ว่าวันนี้จริง ๆ แล้วอ่ะเดี๋ยวจะพาไปที่เซฟวันนะครับ แต่ว่าขอแวะถ่ายรูปแล้วก็แวะชมสถานที่เทอร์มินอลสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าสถานที่แอบสวยมากพอตอนคืนก็จะมี ไฟที่ตกแต่งเทอร์มินอลค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับทุกคนแล้วก็จะมีตรงนู้นก็จะเป็นสะพานนะครับ สะพานที่มีไฟ ตกแต่งสวยมากนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นต้นคริสต์มาสขนาดใหญ่นะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันที่เซฟวันดีกว่าเนาะแต่ว่าวันนี้ขอแวะถ่ายรูปกันแป๊บหนึ่งนะครับ ดูดิ เฮ้ยตอนนี้เดี๋ยวก็อยู่ที่อะไรนะเทอร์มินอลนะครับ ตอนแรกเดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะไปเซฟวันแต่ว่ารถมันจะหมดก่อนนะครับ เพราะว่ามันหมดตอน2 ทุ่มแต่ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มครึ่งแล้วเพราะว่าไป ทานข้าวมากับเพื่อนนะครับดูดิ สวยไหมทุกคนอะดีๆเดี๋ยวขอตัวเก็บรูปสวยๆก่อนนะครับสักรูปสองรูปสามรูปก่อน แล้วกันเนาะบ๊ายบาย ครับทุกคนตอนนี้เราก็รอรถกลับบ้านนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา2 ทุ่มแล้วนะครับรถยังไม่มาเลย ตอนแรกว่าจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ตลาดนาเซฟวันนะครับ แล้วก็ไปเดินดูของกินหรือว่าไปชมเสื้อผ้าที่เป็นทั้งมือหนึ่งมือสองในราคาที่ถูกมากๆเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกโซนอาหารอะไรต่างๆ แต่วันนี้ก็คือมาที่เทอร์มินอลแล้วก็แวะมากินข้าว พอกินไปกินมาเอ้าดูเวลาแม่งทุ่มกว่าละ คือรถจะหมดแล้วคือรถหมด2 ทุ่มไงครับทุกคนตอนเนี้ย สรุปก็คือไม่ได้ไปเซฟวันเลย ก็เลยโอเคเนี่ยเห็นไหมเทอร์มินอล ก็เลยมาแวะมาถ่ายรูปเทอร์มินอลแล้วก็เอารูปที่ถ่ายมาฝากทุกๆคนนะครับ ยังไงก็ เท่านี้แหละเนาะ เดี๋ยวค่อยเจอกันครั้งใหม่ในวันที่เดี่ยวว่าง ในวันที่เดี่ยวหยุดแล้วก็มาเจอ vlog EP ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เดี่ยวด้วยนะครับ บ๊ายบาย